เอ ศุภชัย เปิดภาพรีโนเวทบ้านไม้ของปู่ย่าสวยอลังการมาก ยกระดับไม่ใช่ผู้จัดการซุปตาร์อย่างเดียว แต่เป็นดาราท่านหนึ่งในวงการบันเทิง ขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์เต็มตัวอย่างเอ ศุภชัย ศรีวิจิตร ซึ่งพี่เอก็มีผู้จัดส่วนตัวเป็นนางเอก อั้มพัชราภา ไชยเชื้อ โดยก่อนหน้านี้พี่เอก็ได้บอกว่าหลังขึ้นแท่นเป็นพรีเซนเตอร์เต็มตัว ครั้งแรกก็ยกค่ายตัวทั้งหมดให้อั้มไปเลย ซึ่งพี่เอด้วยความที่ขยันทำงานมาตลอด สร้างเนื้อสร้างตัว ล่าสุดได้รีโนเวทบ้านของคุณปู่คุณย่าจากบ้านไม้สองชั้น เป็นบ้านใหม่เปลี่ยนสีและต่อเติม โดยโพสต์ภาพบ้านให้ได้เห็นผ่านอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นระบุว่า บ้านปู่ย่า เก็บความทรงจำไว้ทุกอย่างนะคะปู่ เติมข้างๆกับเปลี่ยนสีนิดหน่อย ถ้าเจอกันอีกห้ามดุหลานนะปู่ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมพี่เอจำนวนมาก